ร่ำรวยเป็นเศรษฐี สุขภาพดี จงเป็นของท่านผู้ชมทุกท่าน ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์
ถ่ายคลิปมา
ไปไหน เบิ่งนึงไปไหน
มึงแล่นไปเส้นทางลุ่ม
มาจักคน คน มันมีปืนมีมีดปะ
บ่มีแล้ว
บ่มีหยังปะ
มอแล่น มอแล่นลุ่ม เส้นทางลุ่ม
มันมาจักคน
สอง
ฮะ
ไปส่งบ้าน ไปส่งบ้าน
จก จก จกเบิ่งกระเป๋ากัน มีหยังบ่ ทันมีกระจกเบิ่ง
จับได้ใช่ไหม
คำมึงแอวกัน
ใส่มา
ฮะ
แล้วจับผม
โอ้ ไทยได้ตัวนี้
จับแล้วใช่ไหม เคยถูกแล้วครั้งหนึ่ง
ผมก็มี
ไปลุก ลุก ลุก เอาลง ลงไป
มัด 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 มัดมือก่อน เดี๋ยวเอาเชือกมัดมือก่อน
ขอโทษ คือแล่นแฮงแล่นกูจะนำเมื่อย เฮ้ย กำตายแล้ว
มึงแล่นหนีหยัง
หมอบลง หมอบลง หมอบลง
คันบ่แล่นเขาบ่ยิงดอก คันบ่นี่ เออ หมอบลง ค้ำแอวนะอ่อน มีหยังบ่ มีมีดมีหยังบ่
บ่มีอะไรแล้วครับ
ของมันถิ่มอยู่หั่น
บ่
ค้อนมายิงถึงนั่น
ยิงผมให้ตายเลย
ฮะ
ยิงผมให้ตาย
บ่ บ่ บ่
ผม
จะส่งกลับบ้าน
บ่ บ่ยิงดอก บ่ยิงดอก
ผมรู้แล้วครับ
เออ
ไม่ยิง ไม่ยิง
บ่ยิง
ยิงผมตายเลย
ไม่ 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 ไม่
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดม แล่นไล่จับเขมรเข้ามาลักตัดไม้ บริเวณป่าทิศตะวันตก พะลานใหญ่ตาเล็ก ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าฝั่งซ้ายลำโดมใหญ่ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดม ท้องที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ต่างฝ่ายต่างแล่น เขมรแล่นหนีตาย เจ้าหน้าที่แล่นไล่ เขมรเบิดแฮง เจ้าหน้าที่สามารถโดดคุบควบคุมตัวไว้ได้ ต่างฝ่ายต่างพากันเมื่อย ก็เลยพากันเซาเมื่อยซะก่อน หลังจากที่พากันเซาเมื่อยแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ได้สอบถามผู้ที่ถูกจับกุม เฮ้ย โตเป็นไผ มาแต่ไส ผมชื่อนายบมลี อายุ 38 ปี อยู่บ้านจอมกระสาน ตำบลจอมกระสาน จังหวัดเขาพระวิหาร ประเทศกัมพูชาครับหัวหน้า หลังจากที่ฮู้จักชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็พากันไปเบิงไม้ของกลาง เป็นไม้พะยูงคอลอแคแลจำนวน6ท่อน คอลอแคแลภาษาไทยแปลว่า เล็กๆน้อยๆ เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายบมลี่พร้อมไม้พะยูงของกลางเฮ็ดบันทึกตรวจยึดจับกลุ่มเพื่อส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรน้ำยืนท้องที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จบข่าว suriya bungwiset รายงาน ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์